สวัสดีครับ นี่พ่อกับช่องบ่าวนัด ชาแนลครับผม พา มือใหม่ไปเบิ่งการปลูกหญ้าครับผม ผมกับมือใหม่ให้กัน ตอนนี้กะ มาหาท่อนพันธุ์ครับผม ท่อนพันธุ์ กับอ่า พ่อมนครับผมอ่าช่อง วิมลเพื่อนคนทำเกษตร ตอนนี้เพิ่นมีท่อนพันธุ์อยู่ นี่ครับหญ้า เนเปียครับผมตอนนี้ก็ตัดไว้แล้ว ตัดท่อนพันธุ์ครับผมท่อนพันธุ์กำลังขึ้น เอาท่อนแก่จังหน่อย ครับผมตอนนี้ก็ตัดได้ก็ประมาณหนึ่ง เมื่อยครับผมมาผู้เดียว ทีมงานนั่งบ่มา ครับผมตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณสามล้อห้างกันไปแล้ว จักฉีพ่อบ่พ่อแต่หนาฉีพ่ออยู่ครับเพราะว่าสายเติบอยู่ ตอนนี้เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะไป แปลงปลูกกันเลยครับผม ครับผมตอนนี้ก็มาหอดหมองปลูกแล้วครับ นี่ครับ จากนี้ ไปนี่ จะบ่รู้ว่า สิใส่ท่อนพันเบิดเท่าใด จังมันลุ้นกันครับผม โอ้ตอนนี้ก็ แยกได้แล้วครับ ตอนนี้แยกอ่าท่อนพันธุ์กับไปปลาย แยกท่อนพันธุ์กับปลายออกครับหมองที่มันคิดว่าน่าสิบ่เกิด นี่ครับเป็นท่อนพันธุ์ พื้นที่ ตัวนี้คือแยกออกไปครับตัวนี้จะเป็นงัวมันเป็นปลายของมันครับ ตัวนี้ครับหญ้าที่ปลูกไว้ พื้นที่หน่อยครับผมก็เลยต้องขยายออก ขยายออกข้างขางมาได้กะขยายเป็นทางสูงตัวนี้จะเป็นลูซี่ นาอยู่ครับแต่ว่าตัดไปแล้วก็เบิด แต่คันเนเปียมันก็สิได้ ซับให้มันครับผม ตอนนี้แยกท่อนพันธุ์ได้แล้วกะเซาะร่องครับอันนี้ เหลือเซาะร่องเซาะร่องประมาณนี้นะครับ เซาะร่องบ่เลิกปานใด แล้วก็ว่างแล้วกบเลยครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะไปเซาะร่องละ ครับผมตอนนี้ก็ย้ายเรียบร้อยแล้ว ก็ ตอนนี้เหลือกบครับ กบก็มีอยู่สองวิธีครับผม หนึ่งก็คือนี่แหละครับหมักจกครับผม ว่าตัวมันกำลัง กบอยู่ ไม่ต้องก้นร่องลึกครับบอกว่า ก้นร่อง บ่ลึกก็ได้ หากบเลย ครับผมวิธีที่สองก็คือ เดี๋ยวผมเช็ดสูบไปครับผม ถ้าผู้ใดบ่มีบักจก ครับผมเป็นเท่าไหร่ครับ กบ เอา เขากบไปเลย นะครับ อืม
จะสู้ไทย
จะท่าอยู่อย่างนี้ เขียนบอสัตครับผมเบิ่งบ้ามาก
กระจกพวกนี้นะ
ตกบ่มีครับผม เหยียบเหยียบลงไปครับ เออเหยียบสีร่องก่อนเด้อหันน่ะ
เดี๋ยว
เออย่างกับเหยียบมาก่อน มันเหนียนจักหน่อย
มันสิบ่เกิด
อืม ครับผม ครับผมตอนนี้เราก็ปลูกหญ้าเสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วครับผม ครับผมนี่แหละครับที่ปลูกมาหาแถว ใส่ท่อนพันธุ์กะหลายเติบอยู่ที่เอามาก็คือเบิดพอดีครับผม ส่วนที่บ่เบิดกะเสริมๆวางที่มันยัง มันยังอ่อนนะครับช่วงปลายมันที่ตัดออกบ่เบิดกะเอาเสริมๆไปครับผม ครับผมสุดท้ายก็ขอขอบคุณท่อนพันธุ์ดีๆงามๆจากคุณพ่อวิมลเพื่อนคนทำเกษตรครับผม หรือใครสนใจติดต่อเพิ่นได้ครับอยู่ทาง YouTube วิมลเพื่อนคนทำเกษตรครับผมเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้ครับผมลองติดต่อเบิ่งได้ครับเพิ่นมีแพนกูล่าเนเปีย นรกจักรพรรดิครับผมสามารถโทรสอบถาม เพิ่นได้ครับแต่ว่าหญ้าเพิ่นน่ะต้องจองนะครับแพนกูล่าครับผมลองไปเบิ่งครับผมในช่องเพิ่นเพิ่นมีวิธีการเลี้ยงงัวปลูกหญ้าครับผมให้ความรู้หลาย ครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมติดตามครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวนัด ชาแนล นำแน่เด้อครับ ขอบคุณครับไปแล้วครับผม